ที่คนทำกับข้าวไม่ค่อยเก่งก็ทำได้นะคะ เรียบร้อยแล้ว ไปจัดจานกันดีกว่าค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคน มาลองชิมฝีมือตัวเองกันดูนะคะว่าจะแซ่บแค่ไหน เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะยำขนมจีนปลาทูน่าน่ากินไหมคะ สวัสดียามเย็นหลังเลิกงานค่ะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆยำขนมจีนนะคะ แต่วันนี้เราเตรียมน้ำยำไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มีน้ำปลาน้ำตาลน้ำมะนาวนะคะ แล้วก็ใส่พริกป่นลงไปเล็กน้อยนะคะ ส่วนผงนัวเนี่ยเราก็ใส่เหมือนกันค่ะ แต่เล็กน้อยนะคะ จากฝีมือยำเราทำมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ขยำขนมจีนให้เข้ากับน้ำยำวันนี้เราจะทำ ขอบคุณเพื่อนๆทุก ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชมมาถึงท้ายคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวยังไงขออนุญาตทานต่อให้หมดจานนี้เลยค่ะ ให้หายอยากไปเลยนะ ยั่วๆเลยค่ะเพื่อนๆ กินด้วยกันนะคะ ปลาทูน่าหนึ่งกระป๋องนะคะ เราใส่ไป แล้วก็ขยำให้เขาแตกออกเป็นก้อนนิดนึงค่ะ จากก้อนนะคะ เราก็ขยำให้แตกๆออกนิดนึง กินคนเดียวเอาแค่นี้พอนะคะ ใส่ละสารพัดสิ่งของเราไปเลยนะคะ มีพริกด้วยนะคะ นิดเดียว เป็นคนไม่ค่อยกินเผ็ดก็เลยใส่นิดเดียวค่ะ ใส่ละสารพัดสิ่งของเราไปเลยนะคะ มีพริกด้วยนะคะ นิดเดียว เป็นคนไม่ค่อยกินเผ็ดก็เลยใส่นิดเดียวค่ะ คนที่รับชมมาถึงท้ายคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวยังไงขออนุญาตทานต่อให้หมดจานนี้เลยค่ะ ให้หายอยากไปเลยนะคนที่รับชมมาถึงท้ายคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวยังไงขออนุญาตทานต่อให้หมดจานนี้เลยค่ะ ให้หายอยากไปเลยนะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคน อืม ปลาทูน่าหนึ่งกระป๋องนะคะ เราใส่ไป แล้วก็ขยำให้เขาแตกออกเป็นก้อนนิดนึงค่ะ จากก้อนนะคะ เราก็ขยำให้แตกๆออกนิดนึง กินคนเดียวเอาแค่นี้พอนะคะ ขยำขยำโคเลโคเลให้เข้ากัน แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ เมนูง่ายๆ สักประมาณสองจับก็พอค่ะ พอแล้วเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ดูนะคะ ใช้ได้เลยค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุก ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ทำกับข้าวไม่ค่อยเก่งเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าจะทำแล้วอร่อยไหมนี่เป็นขนมจีนนะคะใส่ไปสักสองจับก็พอค่ะเพราะว่ากินคนเดียวนะคะไม่ต้องใส่เยอะค่ะ ใส่ละสารพัดสิ่งของเราไปเลยนะคะมีพริกด้วยนะคะนิดเดียวเป็นคนไม่ค่อยกินเผ็ดก็เลยใส่นิดเดียวค่ะ อ่า เสร็จแล้วเราก็ กินขนมจีนไปด้วย <laughs> ขยำขยำเลยค่ะน้ำขนมจีนยำขนมจีนทูน่านะคะ นี่ขนมจีนใส่เรียบร้อยแล้วค่ะ เรื่องต่างคนที่ทำกับข้าวไม่ค่อยเก่งเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าจะทำแล้วอร่อยไหมนี่เป็นขนมจีนนะคะใส่ไปสักสองจับก็พอค่ะเพราะว่ากินคนเดียวนะคะไม่ต้องใส่เยอะค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะยำขนมจีนปลาทูน่าน่ากินไหมคะ สวัสดียามเย็นหลังเลิกงานค่ะวันนี้เราจะพาเพื่อนๆยำขนมจีนนะคะแต่วันนี้เราเตรียมให้ที่คนทำกับข้าวไม่ค่อยเก่งก็ทำได้นะคะ เรียบร้อยแล้วไปจัดจานกันดีกว่าค่ะ นะคะ ใช้ได้เลยค่ะ อร่อยเบาๆค่ะไม่เผ็ดมาก เพราะว่า ใส่พริกนิดเดียวค่ะ อยากกินมาหลายวันแล้วค่ะวันนี้ก็เลยจัดแสดงฝีมือโชว์ฝีมือเองเลยสักประมาณสองจับก็พอค่ะ พอแล้วเรียบร้อยแล้วค่ะนี่ดู น้ำยำไปเรียบร้อยแล้วนะคะก็มีน้ำปลาน้ำตาลน้ำมะนาวนะคะแล้วก็ใส่พริกป่นลงไปเล็กน้อยนะคะส่วนผงนัวเนี่ยเราก็ใส่เหมือนกันค่ะแต่เล็กน้อยนะคะจากฝีมือขนมจีนยำขนมจีนทูน่านะคะ นี่ขนมจีนใส่เรียบร้อยแล้วค่ะ เครื่องต่าง ขอบคุณเพื่อนๆทุกน้ำยำไปเรียบร้อยแล้วนะคะก็มีน้ำปลาน้ำตาลน้ำมะนาวนะคะแล้วก็ใส่พริกป่นลงไปเล็กน้อยนะคะส่วนผงนัวเนี่ยเราก็ใส่เหมือนกันค่ะแต่เล็กน้อยนะคะจากฝีมือหน้าค่ะเสร็จแล้วใส่ ทูน่าลงไปค่ะ นี่เลย นี่นะคะเพื่อนๆว้าว ใส่ละสารพัดสิ่งของเราไปเลยนะคะมีพริกด้วยนะคะนิดเดียวเป็นคนไม่ค่อยกินเผ็ดก็เลยใส่นิดเดียวค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะยำขนมจีนปลาทูน่าน่ากินไหมคะ สวัสดียามเย็นหลังเลิกงานค่ะวันนี้เราจะพาเพื่อนๆยำขนมจีนนะคะแต่วันนี้เราเตรียมสักประมาณสองจับก็พอค่ะ พอแล้วเรียบร้อยแล้วค่ะนี่ดูยำขนมจีนยำขนมจีนทูน่านะคะ นี่ขนมจีนใส่เรียบร้อยแล้วค่ะ เครื่องต่างน้ำยำเราทำมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ขยำขนมจีนให้เข้ากับน้ำยำวันนี้เราจะทำ ใส่สารพัดสิ่งของเราไปเลยนะคะมีพริกด้วยนะคะนิดเดียวเป็นคนไม่ค่อยกินเผ็ดก็เลยใส่นิดเดียวค่ะ ที่คนทำกับข้าวไม่ค่อยเก่งก็ทำได้นะคะ เรียบร้อยแล้วไปจัดจานกันดีกว่าค่ะ
อร่อยเบาๆค่ะไม่เผ็ดมาก เพราะว่า ใส่พริกนิดเดียวค่ะ อยากกินมาหลายวันแล้วค่ะวันนี้ก็เลยจัดแสดงฝีมือโชว์ฝีมือเองเลยนะคะ ใช้ได้เลยค่ะ
ขอบคุณเพื่อนๆทุก ขอบคุณเพื่อนๆทุกปลาทูน่าหนึ่งกระป๋องนะคะเราใส่ไป แล้วก็ขยำให้เขาแตกออกเป็นก้อนนิดนึงค่ะจากก้อนนะคะเราก็ขยำให้แตกๆออกนิดนึงกินคนเดียวแค่นี้พอนะคะ มาลองชิมฝีมือตัวเองกันดูนะคะว่าจะแซ่บแค่ไหน มาลองชิมฝีมือตัวเองกันดูนะคะว่าจะแซ่บแค่ไหน ที่คนทำกับข้าวไม่ค่อยเก่งก็ทำได้นะคะ เรียบร้อยแล้วไปจัดจานกันดีกว่าค่ะ น้ำยำเราทำมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ขยำขนมจีนให้เข้ากับน้ำยำวันนี้เราจะทำ
นะคะ ใช้ได้เลยค่ะ
ที่คนทำกับข้าวไม่ค่อยเก่งก็ทำได้นะคะ เรียบร้อยแล้วไปจัดจานกันดีกว่าค่ะ ใส่สารพัดสิ่งของเราไปเลยนะคะมีพริกด้วยนะคะนิดเดียวเป็นคนไม่ค่อยกินเผ็ดก็เลยใส่นิดเดียวค่ะ ทูน่าค่ะเสร็จแล้วใส่ ทูน่าลงไปค่ะ นี่เลย นี่นะคะเพื่อนๆว้าวฟางของเรานะคะก็เตรียมมาเรียบร้อยแล้วค่ะ ผักชีต้นหอมนะคะหัวหอมแล้วก็ อ่าพริกค่ะพริกใส่นิดเดียวพอนะคะแล้วก็ปลา ขยำขยำโคเลโคเลให้เข้ากันแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ เมนูง่ายๆคนที่ทำกับข้าวไม่ค่อยเก่งเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าจะทำแล้วอร่อยไหมนี่เป็นขนมจีนนะคะใส่ไปสักสองจับก็พอค่ะเพราะว่ากินคนเดียวนะคะไม่ต้องใส่เยอะค่ะทูน่าค่ะเสร็จแล้วใส่ ทูน่าลงไปค่ะ นี่เลย นี่นะคะเพื่อนๆว้าว ขอบคุณเพื่อนๆทุกสักประมาณสองจับก็พอค่ะ พอแล้วเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ดู ปลาทูน่าหนึ่งกระป๋องนะคะ เราใส่ไป แล้วก็ขยำให้เขาแตกออกเป็นก้อนนิดนึงค่ะ จากก้อนนะคะ เราก็ขยำให้แตกๆออกนิดนึง กินคนเดียวแค่นี้พอนะคะต่างของเรานะคะ ก็เตรียมมาเรียบร้อยแล้วค่ะ ผักชีต้นหอมนะคะ หัวหอมแล้วก็ อ่าพริกค่ะพริกใส่นิดเดียวพอนะคะ แล้วก็ปลาทู
นะคะ ใช้ได้เลยค่ะ